สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าค่ะพี่น้อง แนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆ โอ้ย ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย แอดใบส้มค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็บ่ทำให้ผิดหวังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้า 7997 เนาะค่ะ เข้า 16 16 กับเข้า 97 กับเข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็มาชนเลขดังของเพิ่นอีกแล้วค่ะพี่น้อง 08 18 28 78 แล้วก็ 98 ไปกลับ ไปหาซื้อไว้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็คือสิซื้อยากแล้วล่ะ เพราะว่าเลขมันดังซะเหลือเกิน หลัก 8 เนี่ย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำค่ะ ใบนี้ คลิปนี้สิเอาใบส้ม แล้วก็ใบดำ แล้วก็แนวทางสองตัวล่างที่มันเข้าดูเข้าบ่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอามาฝากมาต้อนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ใบส้มวิ่ง 8 ใบดำก็มาชนกัน 8 คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ 182 218 ล่าง 82 กับ 18 นะคะพี่น้องค่ะ ก็ชนกันอีกเนาะค่ะเนาะ เลขชน 8 เลขดัง ถ้าเลขชนกันนี่ก็ดีอยู่ เฮาก็สิได้ตัดไว้ แต่ว่ามันหาซื้อยากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ในแอปเป๋าตังนะก็หมดเกลี้ยงหลัก 8 มันแต่มี 8 แผงลอตเตอรี่ แผงใดก็เกลี้ยงบ้อง ถึงคันเหลือก็แพงซะเหลือเกินค่ะ ใบละ 150 สำหรับหลัก 8 นี่ใบละ 150 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อเช้านี้แม่ค้าเพิ่นเอามาขาย 28 ใบละ 150 บาทค่ะพี่น้อง ชุดใหญ่ ชุด ถ้าเป็นชุดห้าใบนี่ก็ชุดละ 700 บางเจ้า 750 ก็บ่ฮู้ว่าสิมีเงินใส่ไปซื้อเนาะค่ะ แพงขนาดนี้ อันนี้เป็นเลขสองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้า 61 ตรงๆ นำเลขสี่หางของอาเอสเทสโตนะคะ อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นงวดวันที่ 1 เดือน 2 ปี 67 นะคะ ก็มาชน 8 คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ 87 88 97 98 เลขสี่หางสี่โต เข้าแบบตรงๆ มาห้างวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า 61 ตรงๆ เดี๋ยวสิเอางวดที่แล้วให้เบิ่งนำเด้อค่ะ อยู่ท้ายๆคลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เลขมันดังมันชนกันทุกสำนักเลย อันนี้เป็นเลขงวดที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้60 61 70 71เข้า61เด้อค่ะพี่น้องเด้อโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้าร่ำรวยทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ